เดี๋ยวเราดูการจัดการ คนไข้ปวดหลังง่ายๆนะครับสำหรับประชาชนทั่วไป ให้คนไข้นอนคว่ำนะ ไอ้นี่มาด้วยอาการ หมอเราหลุดทับเส้นแต่ เดี๋ยวตัวอาจารย์จัดกระดูกคนไข้ไปแล้วแต่วิธีแก้ไม่ให้ปวดมากขึ้นก็คือการจัดการที่กล้ามเนื้อง่ายๆลองมาดูใกล้ๆเลย แบ่ง กระดูกสันหลังเนี่ยตรงนี้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับกระดูกสันหลัง นะเราก็ใช้ อุ้งมือเราเนี่ยแหละนวดข้างๆกระดูกสันหลัง กดลงไป เฉยๆแล้วก็ค่อยๆโยกกล้ามเนื้อออกไป ช้าๆนะ กดแนวเนี้ยถ้าเกิดเรากดกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะไปโดน อีกข้อต่อหนึ่งก็คือข้อต่อหน้าประกบนะกดได้ ถ้ากดไปแล้วมันดังกึกก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันข้อต่อมันหลุด นะ แต่อย่าไปกดตรงกระดูกสันหลังเด็ดขาดนะครับกดที่กล้ามเนื้ออย่างเดียว นะ กดคลายไปเลยนะครับ แนวตั้งแต่ใต้ ขอบสะบักนะแนวขอบสะบัก กด ไล่อย่างเงี้ยช้าๆนะครับอย่ากดเนื้อขึ้นไปมันจะเจ็บกดใต้อย่างเงี้ยช้าๆกดผลักออกไป ง่ายๆ กดเน้นๆนะครับให้กดเน้นๆกดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนิ่ม ข้างที่ปวดก็ปวดมากหน่อยส่วนอีกข้างหนึ่งก็ต้องกดเหมือนกัน นะก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วลองกดดูถ้าเรากดแล้วคนไข้ดีขึ้นก็ลองให้คนไข้งอกดค้างไว้ แล้วงอ เข่าขึ้นมา เอาลง หนึ่ง 10 ครั้งลองดูนะครับ 2อันนี้ก็แก้การชาได้ 3 4เราต้องกดไว้ตลอดนะ 5 6 7 8 9 10โอเคลองฝึกดูนะครับ